สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับในวันนี้ยินดีด้วยนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งเข้าไปเน้นๆเลยนะครับ เน้นๆใน หนึ่งหก เลยนะครับ วันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับท่านไหนที่โชคดีนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ นั่นแหละครับเนาะสูตรนะครับก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับ นี่แหละครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายที่ผมให้ไปเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยสายรูดอีกนะครับงวดนี้นะครับงวดนี้รูดผิดตัวอีกแล้วนะครับเนาะโอ้ยแต่เงินแต่ของนะครับ ให้รูดไปศูนย์นะครับ ไม่มาศูนย์เนาะมาหนึ่งนะครับ ก็สำหรับหนึ่งสี่นะครับ ก็เน้นๆในหกคู่นะครับหกคู่จะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สามนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสองนะครับ อันนี้ก็เข้าไปเน้นๆในหกคู่นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็สูตรเนี่ยครับ ก็มีสูตรที่เข้าอยู่นะครับ สูตรบนนี่นะครับ จะไปเข้าในที่ในสูตรนะครับ ในสูตรที่เป็น หกคู่เนาะนะครับ ส่วนสูตรเนี้ยนะครับ สูตรที่เป็น สิบสอง คู่เนี่ยไม่มานะครับ ก็มาเทียบชนนะมาชนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็มีสมาชิกนะครับถามกันเข้ามาเนาะเออนะครับ ว่าอยากจะร่วมทำบุญนะครับ อยากจะร่วมสนับสนุนช่องนะครับ ก็เอาตามสะดวกเลยเด้อนะครับเนาะนะครับ ทำบุญ นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสองเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เป็นกรุงศรี นี่นะครับ ส่วนสนับสนุนช่องนะครับ สนับสนุนช่องนะครับ ก็จะเป็นห้า เก้าสาม นะครับ ศูนย์สามหนึ่ง ห้าห้า แปดสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรุงไทยเนาะอ่านะครับ ก็เอาตามสะดวกเลยนะครับ ใครชอบยังไงก็ ขอให้โชคดีนะครับ นี่แหละครับ ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ก็มีสมาชิกขอกันเข้ามานะครับทำบุญนะครับ ก็จะเป็นบัญชีกรุงศรีนะครับ เจ็ดสองเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งสอง นะครับสำหรับสนับสนุนช่องนะครับ ก็เป็น ห้าเก้าสามศูนย์สามหนึ่งห้าห้าแปดสอง นะครับ กรุงไทยเนาะอ่ะนะครับ ก็สำหรับนะครับในสูตร ทั้งสองสูตรนะครับ ก็จะเป็นในสูตรบนเนาะเออนะครับ ก็ ในวันนี้ก็ถือว่ามาสูตรบนอยู่นะครับ แต่มันมาเข้าในสูตรเก่านะครับ อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นสูตรเก่า อันนี้เป็นสูตรใหม่เออนะครับ ก็สูตรบนก็จะมีอยู่สองสูตรนะครับ สูตรล่างรู้สึกว่าจะเข้าด้วยกันหรือเปล่านะครับ ล่างก็น่าจะเข้านะครับเนาะ ล่างน่าจะไปเข้านะครับในที่ใน สูตรเก่านะครับ เนี่ยล่างนะครับ ล่างน่าจะไปเข้าในที่ในสูตรเก่านะครับเก้าหกนี่เออนะครับตัวที่ชนกันไม่มาเลยนะครับเนาะนี่นะครับ มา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 ตัวที่ไม่ชนนะครับเนาะก็ถือว่ายังยังมาอยู่นะครับยังมาตรงๆอยู่นะครับก็เอาในสองตัวบนไปดูก่อนนะครับสองตัวบนนะครับในงวด นี้นะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาก็ก็จันทร์พุธศุกร์เนาะนะครับที่ หวยลาวออกนะครับอ่ะนะครับ นี่แหละครับของงวดที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาหานี้สูตรนี้นะครับสูตรสิบสองคู่เนาะเออนะครับก็สำหรับก็จะเป็นวันจันทร์ที่สิบแปด นะครับตุลาคมนะครับใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครโชคดีถูกหวยบ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยครับเนาะอ่านะครับคอมเมนต์มางวดหน้าก็ขอให้โชคดีถูกหวยอีกนะครับ ก็เอาผลของงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นเจ็ด สี่ เก้านะครับหก หนึ่ง สี่ อ่ะนะครับเราก็จะมาหาในหลักสิบกันก่อนเลยนะครับสำหรับในหลักสิบเราก็จะนำในหลักหมื่น นะครับก็จะเป็นสี่ แล้วก็จะเป็นนะครับในหลักพันนะครับก็จะเป็นเก้า แล้วก็หลักร้อยนะครับก็คือหกแล้วก็หลักสิบนะครับ แล้วก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับก็คือสี่นะครับก็เรียงไปอย่างนี้เลยเนาะนะครับ คูณทั้งหมดด้วยเลขคงที่สอง เก้า ห้า ห้าแล้วก็ห้านะครับคูณทั้งหมดนะครับ สี่ สองนะครับเป็นแปด เก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด หก ห้านะครับหก ห้าเป็น สามสิบ หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับ สี่ ห้าเป็นยี่สิบก็จับทั้งหมดนี้บวกกันนะครับแปดบวกกับหนึ่งนะครับได้เก้า เก้าบวกกับห้านะครับก็จะเป็นสี่ เนาะเราก็จะเพิ่มแต้มไปนะครับก็จะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับได้ในหลักสิบนะครับ ส่วนในหลักหน่วยเราจะนำนะครับ ก็คือนำในหลักแสนนะครับก็จะเป็นสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับจะเป็นหก นะครับก็จะคูณด้วยเลขคงที่สองก่อนนะครับ เจ็ด สองเป็นสิบสี่ หก สองเป็นสิบสอง สี่บวกสองนะครับก็จะได้หก อันนี้นะครับบวกกันเสร็จเราก็จะนะครับลดแต้มเนาะจากหกก็คือห้าเด้อนะครับ หลักหน่วยสองตัวแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเราจะนำในหลักแสนนะครับจะเป็นเจ็ด ตามมาด้วยในหลักพันนะครับ ก็จะเป็นเก้านะครับ จะคูณด้วยเลขคงที่สามแล้วก็เก้า เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง นะครับอ่ะ สูตรเก่านะครับก็จะมีสี่หลักสิบนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นสิบสองคู่เนาะตรงๆไปเลยนะครับ ก็จะมีสองนะครับ สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ห้า หก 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 แล้วก็เจ็ด หก นี่นะครับ ในชุดตรงๆนะครับ ในสูตรเก่า ส่วนสูตรใหม่นะครับ งวดที่แล้วมันเข้าในสูตรใหม่เนาะ นี่นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ หนึ่ง สี่ ส่วนสูตรใหม่ผมก็คำนวณไว้แล้วนะครับ ก็จะมี สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สอง แปด สาม แปด สี่ แปด นะครับ อ่า มีชนกันหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าจะ จะ จะไม่ชนกัน อ่า มีอยู่นะครับ ชนกันไม่ค่อยมานะครับเนาะ ชนกันในที่ สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะครับ แล้วก็ในหลักหน่วย หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยไม่ชนนะครับ ปกติถ้าหลักหน่วยชนกันนี่จะเน้นได้นะครับ อันนี้หลักหน่วยไม่ชนเนาะ เหมือนงวดที่แล้วนะครับ หลักหน่วยก็ไม่ชนกันนะครับ ก็เลย ก็เลยอาจจะยากๆหน่อยนะครับ ก็ในงวดนี้ก็ตามนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับ ก็ถ้าถามผมนะครับ มัน สอง สาม สาม สี่ ก็ถ้าชอบเนาะ ชอบในชุดที่มีสองติดมานะครับ เพราะว่าสูตรนี้ก็มีสองเนาะ สองติดมาแล้วก็จะเป็นสี่นะครับ สี่ติดมานะครับ ก็ถ้าจะมาก็จะเป็น สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก นะครับ ห้า สอง ห้า หก เจ็ด สอง นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายก็อาจจะโชคดีอีกนะครับ ก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับ แคปหน้าจอกันไปนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลงให้ดูนะครับในสูตรล่างนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ สูตรใหม่ไม่มาเลยนะครับเนาะ เออ นะครับ มาสูตรทำสูตรใหม่ก็มาในสูตรเก่านะครับ เนี่ย เข้ามาแปดงวดติดนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับเนาะ เออ ลงงวดเนี้ยนะครับ ลงงวดวันที่สิบสี่เป็นงวดแรกนะครับ ก็ผลออกนะครับ ล่างออก เก้าหก เนาะนะครับ ไม่มาสักหลักเลยนะครับเนาะ มาในที่ในในสูตรเก่านะครับ ก็เดี๋ยวในงวดถัดไปนะครับ ก็จะทั้งสองสูตร อ่า ทั้ง ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับ ก็คือไม่มีสูตรใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นในสูตรเดิมนะครับ ต่อจากงวดที่แล้วนี่สองสูตรนะครับ ก็ทำความเข้าใจกันนะครับเนาะ อ่ะ นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับ ทุกๆท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญแล้วก็สนับสนุนช่องนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เอาตามสะดวกนะครับ ทำแล้วนะครับ สบายใจนะครับ ทำแล้วเรานะครับ ใจเบิกบานสบายใจนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ผมว่าเราทำแล้วเรามีความสุขนะครับ แบบไหนเราก็ทำไปนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ